โยมจับพระไตรโยมจับพระไตรพร้อมกัน ยกขึ้น เออไม่ต้องมือสอดแขนเข้าไปใต้พระไตร อ่ากลวยใส่ในมือกลวยใส่กลวยนู้นกลวยนู้น
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณด้วยครับนางรำ
เอากลวยนี้ ไม่ต้องเอาผ้าเอาแต่กลวย
เราก็ไลฟ์สดด้วยกันนะฮะทีมงานช่างคาไดนะฮะ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับนางรำนะฮะ ทีมงานช่างคาไดอย่าลืมติดต่อเราสองคนนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับ เจ้าของก็ใจดีดี แต่งานหน้าบอกเจ้าของไม่ทำพวงมาลัย power ด้วยนะ
เอตังภันเต สุจิระ กาลินิ มุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ภิกขุสังฆัญจา วะเตยะหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเย ปัพพัชชัง วะเตยัง อุปสัมปทา ทุติยัง ปาหังภันเต สุจิระ กาลินิ มุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ภิกขุสังฆัญจา วะเตยะหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเย ปะพัชชัง วะเตยัง อุปสัมปทา ตติยัง ปาหังภันเต สุจิระ กาลินิ มุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ภิกขุสังฆัญจา วะเตยะหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเย ปัพพัชชัง วะเตยัง อุปสัมปทา ปาหังภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ ทะเหตวา ปภาเชทา มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อาหังภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ ทะเหตวา ปภาเชทา มังภันเต อนุกัมปัง กาทายะ ตาติยัมปิ อหังพันเต อัมพัชชา ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ พระเหตวา ปาเจตัง ตังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ยื่นไปยื่นไป โอเค ขวาแขนขวาจับไว้ถูกไว้ข้างไปเลยก้มไปก้มไป โอเค แล้วก็โค้งตัวตรงยื่นไป
ฮัลโหลจ้า อ่าเนี่ยคุยกับหลวงพ่อเลย เมื่อกี้ ครับ ไม่ต้องไม่ต้องแยก
ว่าตั้งใจ
นั่นแหละเออแบบ อยากมา มามาพักที่เนี่ยสว่าง
เขาจะพักกี่คืนกี่วันเขาบวชกี่วัน
บวชมาเป็นพรรษาแล้วแต่คนเนี้ยเขายังไม่ได้ทำบัตรพระ เขาอยากมาอยู่แบบแบบแบบ เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูชวนมาอยู่แล้วแต่คนนี้บอกว่าเขายังไม่มีบัตรพระเลย
มันก็ต้องทำที่นั่นเนี่ยมั้งบวช ทำก่อนแล้วก็ต้องเลือกมาอยู่แต่ห้องมันไม่มีนะเนี่ยห้องมันเต็มเลยพระอยู่ได้
ใช่
ห้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปดูที่เนี่ยพระ
เต็ม
ห้อง ห้อง มันมันจริงๆเขาต้องถามต้องคุยแล้วก็ต้องต้องพาต้องเขาใช้อะไร บวชมาแล้วจะทำ จริงๆแล้วต้องอยู่ในความดูแลห้ามไปไปเที่ยวไหนได้อะไร นะ เพราะตอนนี้มันไป เขาอยู่ในความดูแลเขาดีกว่าจะออกไปไหนไหนได้ เอาที่ไหน ลำบากเลย
ตอนแรกอะ อยู่อยู่วัดสว่างตั้งนานแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่อยากมาตอนนี้ถ้าเกิดแบบมีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากมา
ถ้าเกิดมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยมา ก็ได้อยู่แล้วบวชที่โน่นนะไม่ได้บวชที่นี่เราก็พูดกัน
ใช่ ได้ค่ะ
ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ที่ของเยมอยเขาอยู่เนี่ยเมียเขา เขาก็จะอยู่แต่เมียเขา เขาก็จะย้ายกลับมาที่บ้านเดี๋ยวเมียเขากลับมาไม่มีปัญหา ทำซะดีกว่า ไม่ใช่อย่างนี้หรอกเพราะเมียเขาเป็นคนบ้าแล้วตอนนี้เขาเลยที่ แล้วตอนนี้เมียเขามาพาที่
บ้านไหน
หลวงพ่อ ถือเข้ามามาให้พี่เจให้พี่เจ ใช้ทำให้ปั้นกัญชาไม่ใช่ พี่ตีแก้ที
นี่
อ่านั่งลงนั่งลงแล้วก็คานเข้าเข้ามาจำไว้ว่านั่งลงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยคานเข้าเข้ามา
งดได้ลงแต่องค์
กราบสามครั้งกราบนี่แหละกราบตรงๆนี่แหละ สามครั้ง เอาครับ
อะหังพันเต
ทางนี้
สรณสีรัง
มอง
ยาจามิทุติยัมปีอหังพันเต สรณสีรัง ยาจามิตติยัมปีอหังพันเต
ถอดเกงในยัง ถอดยัง ออกไปถอด
ถอดกางเกงในให้หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันผิดพลาดกันได้กราบลงสามครั้ง อ่าว่าตามเริ่มใหม่
อะหังพันเต นิสรณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปีอหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิตติยัมปีอหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสามจบ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง ว่าตามไปเรื่อย
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ๆพุทธัง
พุทธัง สรณัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปี
ตติยัมปิ
พุทธัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
น้อง
ติสรณคมนังนิธิ
อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์อยู่
อามะภันเต
ตัง
แค่โบสถ์ระหว่างเขาบวชนอก
ปานาติปาตา เวระมณี
ครับผมครับผมแป๊บหนึ่ง
ปาณาติปาตา
ครับผม
ปานา ติ เวรมณี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบวชเสร็จสักยี่สิบนาที
อทินนาทานาเวรมณี
ได้เนาะครับผมครับผม
อะทินา
ทานา
อะฟังฟังค่อยๆอะทินนาทานา เวระมณี
อะธัมมจริยาเวรมณี
อะพรหมจริยา เวระมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทา เวระมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยะ ทัฏฐานา
ครับผม
วิการโภชนาเวรมณี
วิกา
ยังอยู่ในโบสถ์อยู่เลยเหรอ
ละโภชนาเอาไหมวิการโภชนา
อ่า
เวระมณี
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณี
ก็ที่วัดนี่ก็ได้นะที่วัดนี่เนาะหนึ่งโมงเนาะ
ค่อยๆนะวิกา
ในวัดสว่างอารมณ์
ละโภชนา
นัจจคี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรภาษาอีกทีเนาะ
นัจจคี
นัจจคี
ครับขอบคุณมากครับผม
ตวา ทิตาวิโสกทัสนา
ครับ
เวระมณี
มาราคันทวิเลปานะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
มารา คันทะ วิเรปนะ ธารณะ มันดนะ วิภู สนัฏฐานา เวระมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจา สยนะ มหา สยนา เวระมณี
ชาตรูปรัชตะปฏิคหนาเวรมณี
ชาตรู ปรัชตะ ปฏิ คหนา คหนา เวระมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิ ทัสสะ สิกขาปทา นิสมา ทิยามิ อิมานิ ทัสสะ สิกขา ปทา นิสมา ทิยามิ อิมานิ ทัสสะ สิกขา ปทา นิสมา ทิยามิ อากราบมือครับกราบมือกราบมือ
ครับผมสามหมดครับผม
คุณโยม โยมปูเทือง เดี๋ยวประเคนบาตร
บาทกับ
พ่อแม่ประเคนบาตรกับกล้วยดอกไม้ สุนาสิสิริสุวรรณายันเตสัจการโรพุทธการโร ยังชาตังตังสังฆเชปุชันเต สัตตังอาทิติวัตพังอาสัตตังอาทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังโกโหสิเอวันตังพุทธิสันติสันติเต เอวรูปาอาพาธาพุทธัง พันโท อะไรนะ นัตถิ นัตถิ
ที
ทีราโส โสโส อัปปมาโร มานุโสสิ ปุริโสสิ อะไร คุชิโสสิ อานาโตสิ นาชิราชปโต อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ ปาริปุณเวสติวัสโสสิ ปาริปุณเตปัตตจีวรัง กินนาโมสิ สิริสุวรรณโน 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 นามะ โกนามะเตอุปชายโย อุปชายโยเม พันเต อายสมา ธรรมทีโร นามะ
เออยืนรอก่อนลูกยืนรอดีๆเก็บเสื้อนะโยม เดี๋ยวถามอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าเน้น เพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
โต เมพันเตสังโฆ สิริสุวรรณโน อายสมะโตธรรมติรสาอุปสัมปทาเวโค อานุสิโตโสมยา ยาเทสังฆสปตะกรังสิริสุวรรณโนอาคาเชยา
มาลูกมาเดี๋ยวค่อยๆเดินนะช่วงเก้าวันปีใหม่นะ ข้อที่สี่ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าแต่ปัจจุบันมียาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องฉันยาดองแล้วนะ อ่ะข้อสุดสี่ข้อสุดท้ายเรียกว่าอกรณียกิจที่ทำไม่ได้เพราะขาดแรงความสงสาร เสร็จในสูงอายุเมื่อไหร่ก็ควรนะ ข้อที่สองปิตุฆาตมาตุฆาตอรหันตฆาตฆ่าบิดามารดา พระอรหันต์ ทำให้พ่อมาเลย หลังจากบรรพชาอุปสมบทไปแล้วนะออกจากโยมออกจากโบสถ์ไปก็บอกเลขโยมไม่ได้นะเห็นคนนั้นคนนี้บอกอะไรไม่ได้นะลูกนะพลาดเลยนะอ่าบรรพชาเพราะฉะนั้นต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นะตามที่หลักของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะหาว่าอุปชาไม่บอกนะ เห็นโน่นเห็นนี่เห็นเลขตัวนั้นตัวนี้เห็นเหาะเหินดำดินอันนี้มันอวดอุตริเขาเรียกว่าอวดคุณธรรมที่ไม่มีในตนตามหลักที่เราเคยบวชกันแล้วเนาะอ่าเคยบวชป่ะครั้งแรกไม่เคย ไม่เคยก็เข้าใจนะอย่างนั้นนะ อ่า ต่อไปจะเป็นภาษาบาลีนะตั้งใจฟังลูก อนุญญาสิโคภควาอุปสัมปาเทตวาจัตตโรนิสเยจัตตาริจากรณียานิอาจิกิตุงโนกรณีโยติเลกลาโภโขหังกปาสิตังปอไสยังกัมพะลังสานังขะคัง ยุคกุลเสนาสนังนิสยาปปชาตตเตยวจิวังสโวกรณีโยติเลกลาโภ วิหารวันทิโยโคปาสาโทหัมพิยังคุขาปูติมุตเปสจังนิสยาปปชาตตเตยวจิวังสโวกรณีโยติเลกลาโภสปินวานีตังเตรังมาทุผานิตังอุปสัมปเนนะภิกขุนาเมตุโนธัมโมนปฏิเสวิตโพอันตมโสติลัชฌานปตายปิโยภิกขุเมตุนังธัมมังปฏิเสวติอัสมโนโหติสักยปุตโย สยถาปีนามาปุริโสสีสัจฉิโนภโพเตนะสรีลบันทเนนะชีวิตุงเอวะเมวะภิกขุเมตุนังธัมมังปฏิเสวิตวะอัสมโนโหติสักยปุตโยตันเตยวชิวังอากรณียังอุปสัมปเนนะภิกขุนาทินังเสยสังฆตังนาอาตาตพังอันตมโสตินัสลากังอุปาทายาโยภิกขุปาทังวาปาทาละหังวาติเลกปาทังวาตินังเสยสังฆตังทิยติอัสมโนโหติสักยาปุตโยสยถาปีนามาบันดุปราโสบันทนาภมุตโทอภโพหติตตายาเอวะเมวะภิกขุ ปาทังวาปาทาละหังวาติเลกปาทังวาตินังเสยสังฆตังอธิยิตวาอัสมโนโหติสักยาปุตโยตันเตยวชิวังอากรณียัง อุปสัมปเนนะภิกขุนาสัญจิจจะมนุตวิขังชีวิตานโวโรเปตโพอันตมโสปุณฑกิเจติกังอุปาทายโยภิกขุสัญจิจจะมนุตวิขังชีวิตาโวโรเปติอันตมโสภปปาตนังอุปาทายาอาสมโนโหติสักยาปุตโย สยถาปีนามาปุถุศิลาทวิธาทินาอปติสังคีตาโหติเอวะมโตสันตังอภูตังอุตริมนุตตัมมังอุรปติชานังวาวิโมขังวาสมาธิงวาสมาปติงวามัคขังวาภะลังวาอัสมโนโหติอัสสกยาปุตโย สยถาปีนามาตาโลมัทธกชิโนอภโพปุณวิลุนหิยาเอวะเมวะภิกขุวาปิโชชาปกโตสันตังอภูตังอุตริมนุตตัมมังอุรปิตวาอัสมโนโหติอัสสกยาปุตโยตันเตยวะชีวังอากรณียันติ สักกัจจังอธิศีลสิกขาสิกิตภา อธิจิตตสิกขาสิกิตภาอธิปัญญาสิกขาสิกิตภาตัทธะอัปปมาเทนะสัมปาเทตพัง อามะพันเต อ่ะ
เอาจิต จดหน้าผากนะ
เออเอาทะลุ
เอาฝั่งนู้น เดินทางมา
เดี๋ยวพระใหม่กรวดน้ำด้
คุณโยมเตรียมตัวกรวดน้ำนะเดี๋ยวจะได้ไปฉลองที่บ้านเนาะฉลองที่บ้านเนาะ เก้าอี้ไม่มีเลย หาเก้าอี้มาให้นั่งอ่ะ เฮ้ยเบียร์ใครน่ะ อ๋อคิดว่าไม่มีเจ้าของ กำลังจะบ่น
พี่จะดื่มเหรอคะหนู
ถ่ายฉันนะฉัน แล้วถือไปเองใช่ไหมน่ะ
ให้แก จะได้ได้บุญบ้าง
อ๋อโอเคกด เขาถ่ายไปแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องถ่าย ถ้าถือได้ได้บุญบ้างนะ